สวัสดีทุกคน ตอนนี้ เรากำลังอยู่ที่หน้าวัดห้วยดุก ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์เนาะ เป็นเทศกาล ปิดทอง รูปเหมือน ของหลวงพ่อคูณแล้วก็ เทพทันใจทุกคน เขามีงานวันนี้เป็นวันแรกเนาะวันที่ 16 มกราคม 2568 วันที่ 2 คือพรุ่งนี้วันที่ 17 มกราคม 2568 วันแรกมโหรสพเขามี ตามโปรแกรมเขามี ออสโฟเอส ทุกคน ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ 17 เขา ตามโปรแกรมก็คือมี ลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรละทุกคน ลองไปดู เดินเข้าไปในงานกันหน่อย ของขายสองฝากทางนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นของกิน เหมือนกันเกือบทุกที่ทุกคน มีบางอย่างสองอย่างเท่านั้นนะที่มีลักษณะเฉพาะหรือเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนะ เช่นถ้าทางภาคอีสานก็จะเป็นข้าวจี่ <laughs> ข้าวจี่เราไปถูกปากที่จังหวัดมหาสารคามจำไม่ได้แหละที่ไปดูซานเล้า อร่อยมาก ที่อื่นก็อร่อยแต่ว่าที่มหาสารคามตรงนั้นน่ะทุกคน ที่ไปดูซานเล้านั่นน่ะ อร่อยมาก
มาเกิดปีไหนนับตั้งแต่ชวดฉลูขาลทองมาลงมาถึงเพาะกับ12 ปีเกิดนะครับนะส่วนปีวอกนะครับนะนี่75นะอันนี้ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะส่วนปีมาเสงนี่แล้วก็ปีมะ
วันนี้อากาศเย็นๆนะทุกคนนะ อากาศเย็นไม่ถึงกับหนาวแต่ว่าไม่ร้อนแน่นอน
กับเพื่อนบ้าน อยากถึงโรงถึงศาลนะให้ขึ้นโรงพักนะวันนี้มีโอกาสมาสะเดาะเคราะห์ก็ขอเรียนเชิญส่วนคนที่ดวงดีปี68 นะ
เมื่อคืนที่ผ่านมากับวันนี้บรรเทาหนาวหน่อย แต่ยังอยู่ใน ข่ายเย็นนะทุกคน
เสียบเข้าวันนี้เลยสิ้นมกรานี่ดวงท่านจะเข้าแล้วนะ
อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 องศานะ
คนที่เกิดปีชวดปีมะโรงนะ
แต่ว่า ลมวันนี้ไม่มีทุกคน
มะโรงแล้วก็มาเมียมาแม่เนี่ยจะได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าจะได้ลาภก้อนโตนะเรียนเชิญเลยนะครับนะ
พาทุกคนดูบรรยากาศทั่วไปเนาะ
อันนี้ดวงดีนะแต่ที่ดวงแบบต้องแก้ชงก็ปีกุล
เห็นพระคุณเจ้าอยู่ด้านซ้ายทุกคน นมัสการพร้อมกัน
ปีวอกปีมะเสงแล้วก็ปีขานนะครับนะ
นี่ยินดีต้อนรับ
เรียนเชิญนะครับยืนที่ปีของท่านได้เลยเดี๋ยวว่าตามโฆษกนะ
ยินดีต้อนรับนะฮะทุกคน
โฆษกก็จะ เดี๋ยวสอนแก้ชงนะว่าตามจตุปัจจยัง ไมหัง นิพพานัง
สวยไหมทุกคน
โหตุ
เดี๋ยวนี้เขา
ข้าพระเจ้า
จัด
ออกชื่อนามสกุลตัวเอง
สวยงามมากนะงานวัดต่างๆ
ขอถวายเงิน แต่วันนี้มีโอกาสนะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะปลุกเสกโดยหลวงพ่อเสือดำนะวัตถุมงคลเนี่ยใหม่วันนี้ไปเก่าในวันหน้าใหม่วันนี้ไปเก่ายันรุ่นลูกรุ่นหลานนะ
เดี๋ยวสิเขามีอะไรกันบ้าง
วันนี้มีโอกาสนะครับนะ
นี่พระป่าทุกคน
วัตถุมงคลเนี่ยโดยเฉพาะนะครับสีผึ้งสีปากเนี่ยนะ
พระป่า ต้นกล้วยพระป่า
คนไหนที่ขายของตามตลาดนัดนะขายของตามงานเนี่ยนะ
ปีชวด ฉลู
พูดไปเนี่ยมีแต่คนรักคนชอบนะสีผึ้งหลวงพ่อคูณนะ
ปีขานปีขานนี่ ปีเกิดเรานะ ปีเถาะปีมะโรง
เรียนเชิญเลยนะครับไปดูเลยด้านโน้นนะ
ปีมะเสงปีมะแม่เอ้ยมะเมีย
ผู้หญิงเนี่ยให้วนทางซ้าย3 รอบนะ
<laughs> แล้วก็ปีมะแม่
ผู้ชายวนขวา3 รอบส่วนกระเทยก็ถามคณะกรรมการดูนะจะให้วนไปทางไหนนะขอเรียนเชิญเลยทุกท่านนะ
ปีวอกปีระกาปีจอปีกุลทุกคน นี่โฆษก
เรียนเชิญนะครับนะ
โฆษกโฆษก
เรียนเชิญนะครับนะวันนี้มีโอกาสสร้างบุญเกิดปีมะแม่ดวงดีนะอธิษฐานเลยเลยอันนี้จะได้สักรองเท้าสี่เท้านะและกินกล้วยสักลูกหนึ่งเอาปักเลยครับนะปักเลย
โฆษกรูปรอ พระคุณเจ้านั่งสามรูปอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนี้เป็นลานบุญนะทุกคนนะ
วันนี้มีโอกาสอันดี
เป็นลานบุญ
การต่อ
วิหารหลวงพ่อคูณนะ
กินได้เลยครับกินได้เลยอาจารย์ต่อเลยครับ
วัดห้วยดุก
อาจารย์พูดต่อ ไมค์คนละตัว ผัดกัน
ไปดูกันทุกคน
ซึ่งตอนนี้
ถ้าจะขึ้นไปก็ถอดรองเท้าไว้นะทุกคนนะ
หลวงพ่อท่านเจ้าว่ากำลังเสกสีผึ้งเนี่ย ใครอยากจะได้
เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศทุกคนดูก่อนแล้วก็จะย้อนกลับมาทำบุญทีหลัง
มารับเลยค้าขายนาที ในสีผึ้งเนี่ย มีของหลายอย่างนะคุณหนูคุณน้อง ในสีขวาเนี่ย แล้วก็ยังมีหลวงพ่อ
ลองไปดูบรรยากาศ
ซึ่ง
หน้าเวทีรำวงกันทุกคน
หลวงพ่อคูณ มีนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเสือดำนะครับท่านมรณภาพไปแล้วแต่ของท่านยังอยู่นะใครอยากจะได้ก็มาดูเลยนะครับ
เสี่ยงโชค กันได้ นี่
ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศล
เจอเวทีแล้วออส 4S ทุกคน
แล้วก็สร้างคุณงามความดี
ออส 4S นะ
โดยเฉพาะ วัตถุมงคลจะเป็นมีดก็ดีเป็นสีสร้อยก็ดี
ออส 4S
หรือใครที่อยาก
เก้าอี้20 บาททุกคน
มาเสียบพระป่าประจำปีเกิด
บัตรรำวง100 บาทนะเก้าอี้
ก็เรียนเชิญเลยคุณหนูคุณน้องนะอันนี้เป็นพระป่าปีเกิดนะเดี๋ยวไปชมนะออสโอเอสนะครับนะ
20 บาท สนับสนุนกันได้นะทุกคนนะ
มากันเยอะแล้วเนี่ย แต่ลืมอะไรก็ลืมได้ตอนนี้อยากจะให้พี่น้องได้เสียบพระป่าประจำปีเกิดเคราะห์วันจะได้เคลื่อนเคราะห์เดือนจะได้คลายเคราะห์หามยามร้ายปีเกิดช่วยได้นะ และใครจะซื้อดอกไม้ธูปทองเทียนนะ
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมาซื้อทีหลัง
จะเติมน้ำมันตะเกียงก็มาทางนี้เลยนะครับนะใครจะลงขันสักคนละพันสองพันก็มาจดชื่อด้านนี้เลยครับนะ ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างไอ้หนูว่าตามนะ
ขออนุญาตเขาเข้าไปถ่ายนะทุกคนนะ
จตุปัจจยัง
เดี๋ยวมาซื้อบัตรทีหลัง
ไมหังนิพพานังโหตุ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกมา
ข้ ข้าพเจ้า
ทำบุญกันอีก
ขอถวายเงินให้ปีเกิด
เข้ามาเก็บภาพก่อน
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวหายเจ็บหายจนปักเลยจ้า
ก็ต้องขอบคุณไปทุกที่นะทุกคนนะ
นี่แหละเราได้สร้างบุญสร้างกุศลกันนะ
เขาให้การต้อนรับด้วยดีทั้งนั้นแหละทุกคนนี่เป็นไง
สร้างร่มสร้างเงา ก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้บรรลุเป้าหมายในหน้าที่ใครจะถวายสังฆทานนะ
เห็นไหม ก็ นี่ทุกคนเข้ามาแล้วก็
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
จะมีเก้าอี้ตรงนี้นะ
ปู่ย่าตายายกุ้งหอยปูปลาที่เราได้อยู่ได้กินก็ไปด้านโน้นเลยด้านในนะไอ้หนู
เงินที่ ซื้อเก้าอี้หรือว่าเช่าเก้าอี้เนี่ย 20 บาทเนี่ย ก็จะเข้าวัดทั้งนั้นแหละทุกคนเข้าวัด
ปีอะไรแล้วเนี่ยจะไปไหนนะ
แล้วก็เวลาจะขึ้นรำวง
นี่คนครัวอยู่นี่นะลูก
ก็รอบละ100 บาททุกคน
จะไปไหนแล้วเนี่ย มาตรงนี้ยืนเดี๋ยวค่อยตัด
เนาะเป็นรายได้ที่เข้าวัดกัน
ยืนแล้วว่าตามนะปีใครปีมัน
ทำบุญเข้าวัดกัน สนุกด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยทุกคนเห็นไหม
ยืนตาม
เขาก็มาจองกันแล้ว
ปีอะไรนะบอกด้วย เอาว่าตามนะยืนไม่เป็นไร ยืนเลยอนุญาต จัตุปัจจยัง ไมหังนิพพานัง
ไปงานวัดงานประเพณีนะมีอะไรประสานแล้วก็ประสานเขาก็ยินดีทั้งนั้นแหละทุกคน
โหตุ ข้าพเจ้า ขอถวายเงิน ให้ปีเกิดชาตินี้ชาติหน้า
เพราะว่า
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวหายเจ็บหายจนสาธุเลยจ้า
จัดงานก็งานบุญ
เนี่ยเราได้สร้างบุญสร้างกุศลกัน
มาทำบุญแล้วก็สนุกสนานกัน
ผู้ใดจะสร้างบุญสร้างกุศลนะก็เชื้อเชิญเลยจ้า
อ่ะดูบรรยากาศนะวงของ ระวงชาวบ้านออสฟอร์เอส
เป็นพระป่าประจำปีเกิดนะเพราะวันจะได้เคลื่อนเคราะห์เรือจะได้กลาย
ดูทั่วๆไป เขาเตรียมและเรียบร้อยเห็นไหมทุกคน
ยามร้ายปีเกิดช่วยได้จ้ะ และผู้ใดยังไม่ได้ปิดทองหลวงพ่อก็มาซื้อดอกไม้ธูปทองเทียนด้านนี้นะ
เรียบร้อยออสฟอร์เอส
ไปขอพรตรงนี้เลยนะ
เขาขึ้นได้นะทุกคนนะ
ใครจะลงขันด้านนี้นะใครจะเอา
ขึ้นเวทีได้
แก้วสารพัดนึกนะเขาจะฝังไว้ในหลวงพ่อทันใจ
เนี่ย เขาก็เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้วออสฟอร์เอส
ก็ลงลูกละ
เดี๋ยววันนี้อาจจะขึ้นมารำสักรอบหนึ่งแล้วแต่โอกาสนะทุกคน
99 บาทนะ คนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบนะสร้างบุญสร้างกุศลกันนะ
<laughs> มารำสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะ
เอาเงินใส่ตู้เลยครับทุกบาททุกสตางค์ใส่ตู้นะ
นี่โต๊ะนั่ง เก้าอี้นั่งของนางรำนะทุกคนนะ
อ้าวหลานชายบริจาคอีก
เห็นนักร้องละนักร้องข้างหน้านี่คืออะไรนะ
100 บาทนะ
ยิ่งรัก
ก็ขออนุโมทนานะหลานสาวอีกคนละ 20 นะเอาหยิบไปเลยครับนะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี
ยิ่งรัก ยิ่งรัก ชื่อยิ่งรัก ไม่ใช่ยอดรักนะ ยิ่งรัก ร้องเพลงแนวยอดรักกันทุกคน
ใครอยากจะ
ก็
ซื้อแผ่นทองนะ
ขึ้นด้านหนึ่งนะทุกคนขึ้นมาแล้วก็ลงด้านหนึ่ง
ก็หล่อหลอมหลวงพ่อก็มาจดชื่อด้านนี้เลยจ้ะ
ใครอยู่ใกล้ๆก็มาสนุกกันได้นะ
ชื่อเป็นทุนนามสกุลเป็นทรัพย์ฝากหวังไว้ในบวรพุทธศาสนา
เดี๋ยวเราค่อยย้อนเข้ามานะทุกคนนะ
ก็เชิญจ้า
ถ่ายดูบรรยากาศทั่วๆไปกัน
เอาหันมาทางนี้พี่น้องกำลังเสียบผ้าป่าปีเกิดแบงค์ร้อยนะว่าตามนะจตุปัจจยัง
เรามาก็อยู่ไม่นานนะทุกคน
ไม่หังนิพพานัง
มาถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปได้ทำบุญแล้วหาอะไรกินแล้ว
โห ตุ 100 บาทเนี่ยใบเขียวๆมันก็เขียวหัวใจนะ
<laughs> กลับไปนิทราต่อ ช่วงนี้จะ
ถ้าใบแดงๆเนี่ยพระท่านบอกไม่คลางแคลงหัวใจ
มีงานเยอะหน่อย มีงานมีโครงการ
ถ้าวันนี้เราทำใบม่วงๆเทวดาบอกหมดห่วงหมดใยนะ
ก็ต้องเตรียมโครงการ
ถ้าแบงค์พันนะพระอินทร์บอกเห็นสวรรค์ลำไรเลยล่ะ ก็เรียนเชิญกันเลยครับ
วัดห้วยดุกตำบล
บรรดาพ่อแม่พี่ป้าน้าน้อง
ตาคลีตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะทุกคน
ตอนนี้กำลังซื้อดอกไม้ธูปทองเทียนนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มากันมากๆนะ
เดี๋ยวเราออกไปก่อน
ท่านนายก
เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งทุกคน
ณรงค์ดำรงรักบอกจะแจกตุ๊กตาอีกเยอะครับนะแต่เอาไว้แจกวันพรุ่งนี้นะใครไม่มาอดเลยนะแจกฟรีด้วยวันพรุ่งนี้นะสร้างบุญสร้างกุศลนะ
กลับมาอีกทีหนึ่ง
ก็ขออนุโมทนานะ พี่น้องกำลังมากันเยอะเอาวันนี้มีจิตศรัทธาเชื้อเชิญเลยจ้าเอาแวะเข้ามาเลยนะครับ
เปลี่ยนโฆษกแล้วทุกคน
บรรดา สาธุชนนะ
เปลี่ยนโฆษกแล้ว
ก่อนจะไปชมออสโฟเอสจะไปเต้นเนี่ยมาทำบุญสะเดาะเคราะห์เสียบผ้าป่าปีเกิดกันซะก่อน
ต้องชมนะ โฆษกงานบุญเนี่ยท่านมีศิลปะการพูดจริงๆ
เพราะวันจะได้เคลื่อนเคราะห์เดือนจะได้คลายเพราะหามยามร้ายปีเกิดช่วยได้นะ
ทั้งน้ำเสียงและก็ถ้อยคำนะทุกคน
เชื้อเชิญเลยครับบรรดาพ่อแม่พี่ป้าน้าน้องสาธุชนคนใจบุญนะประตูบุญเปิดโอกาสแล้วเนอะ
ถ้อยคำที่ส่งออกมาเนี่ยส่งด้วยฐานของความเมตตา
หลานสาวเสียบผ้าป่าปีเกิดหรือยังละลูกใครยังแล้วแวะมานะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี
ฐานของความเป็นกัลยาณมิตร ถ้อยคำออกมาแม้ถ้อยคำเดียวกันเนี่ยก็เกิดอาการ
ก็ ขออนุโมทนาสาธุขอ
เย็นใจเนาะ ถ้อยคำเดียวกันถ้าส่งออกมาด้วยฐานของ ความโกรธฐานของอารมณ์ คนฟังก็จะเกิด
เห็นกำนันอดีตกำนันประจวบแตงล่มเดินมาเนี่ย
นะ เกิดอารมณ์นะเขาเรียกว่าอารมณ์ขึ้นนะทุกคน
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ เชิญด้านในนะพี่น้องชาวหนองโพมาก็ชื่นใจ
เอาแล้วทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะว่า
ฉะนั้นก็เรียนเชิญกันเลยครับ
จะมี EP 2ดูบรรยากาศของออสโฟเอสหรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าพาทุกคนมาดูบรรยากาศทั่วๆไปที่
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี เราจะได้เป็นเศรษฐีที่นา ราชาที่ไร่นะ
วัดห้วยดุก ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2518 นะทุกคนนะ
อดีตกำนันประจวบแตงล่มมาสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะท่านนายก
เราขอปิดกล้องตัวนี้ก่อน
ณรงค์ดำรงรัก
โอกาสหน้าพบกันใหม่
รออยู่ด้านในครับเดี๋ยวรออยู่ด้านในนะ
วันนี้ขอให้บุญรักษาทุกคน
อยากให้ไปนั่งด้านใน
กุศลหนุนบุญรักษาทุกคนให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในทางที่เป็นสัมมาชีวิตสัมมาอาชีพเนาะ
ผู้ใดจะเสียบผ้าป่าประจำปีเกิดก็เชื้อเชิญกันนะ แล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปทองเทียนปิดทองหลวงพ่อเพราะด้านนี้นะสร้างบุญสร้างกุศลนี่อ้าวนายกเอาโต๊ะไปให้เลยนะกำนัน
วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ